ถ้าวิ่งตรง
โดยบ่ต้องย่าง
เออไม่ได้ยางเลย นี่นะครับ มาฮอดแล้ว วัดถ้ำสุวรรณคูหา เอาเข้าได้บ่นอน
คุณมาถึงแล้ว
อืม ถึงแล้ว นี่ครับโอ้โหใหญ่แฮงนะครับ โอ้อันนี้คือเดินขึ้นมาคือเจอเลยนะครับทุกคน ที่ว่าเป็นพระปางนาคปกแบบ อ่าสมัยก่อนนะครับ โอ้โหเย็นมากเลยทุกคนนะครับผม นี่นะครับทุกคนตรงนี้เป็นธงธรรมนะครับ ขนาดใหญ่เลยทุกคนเบิ่ง นี่เนาะ นี่นะครับธงธรรมขนาดใหญ่เลยครับ อันนี้คือทำแอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวขับขับไปซ่องให้อุ้ยเย็นนี่หรือวะ เอ้ยเย็นนี่หรือเธอ อ๋อ ทุกคนเบิ่งตรงนี้ครับ สวยแฮงทุกคนเบิ่ง นี่นะครับ ตรงนี้เดินน่าจะขึ้นมาทะลุ เป็นโพรงนะครับยาวๆนะครับทุกคน วันนี้ ป้าดประตูมันคือใหญ่แท้ โอ้มึงดูประตูทางเขาโคตรอลังการ
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
โอ้มึงดู โคตรสวยอ่ะ อันนี้ดอกไม้ปลอมเลยอีหลี
ปลอม
เอามันก็เฮ็ดทัศนียภาพงามดีแท้ เบิ่งเบิ่งทุกคนยังงามเลย นี่โอ้
วิ่งตรงต่อไป แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อืม วิ่งตรงไปคือเขาทำเลยตอนนี้ถ้าวิ่งตรง
โดยบ่ต้องย่าง
เออไม่ได้ยางเลย นี่นะครับ มาฮอดแล้ว วัดถ้ำสุวรรณคูหา เอาเข้าได้บ่นอน
คุณมาถึงแล้ว
อืม ถึงแล้ว อ่าเดี๋ยวหาหมองจอดรถก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เมื่อนี้นะครับแบทอยู่ที่ อ่าหนองบัวลำภูนะครับอำเภอสุวรรณคูหานะครับ นี่มองนี้คือ วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับทุกคน ตอนนี้แบทอยู่ที่หน้าปากถ้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งอ่าบรรยากาศภายในถ้ำนะครับว่าสิมีอย่างแน่เนาะทุกคน แต่แบบ เลียวเห็นด้วยตานะทุกคนคือแบบโอ้คือยิ่งใหญ่แฮงนะครับบ่แปลกนะครับที่แบบอ่านรีวิวมานะครับเพิ่นบอกว่าข้างในถ้ำนี่นะครับสิมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยอีกประมาณสี่สิบถ้ำนะครับ โอ้โคตรหลายเลยทุกคน แต่ว่ามื้อนี้แบบสิเข้าไปแค่กราบสักการะนะครับ ที่ว่าเป็นพระปางนาคปกนะครับ ผม อยู่ภายในถ้ำเนาะเป็นพระแบบโบราณนะครับ ผมเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในพร้อมกันนะครับ ว่าสิเป็นยังไงนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปเราไปนำกันครับ คือยิ่งใหญ่แฮงนะครับทุกคน นี่เนาะปัดแบนเรือไปเห็นอัน ปั้นข้าวจี่ทุกคนเห็นบ่ นี่เพราะว่าวังใดนะเนาะเพิ่นจัดงานนะครับเป็นเป็นงานอันบุญข้าวจี่เนาะทุกคนเนาะ อ่าวัดค่อนข้างจะเงียบนะครับแต่ว่าช่วงงานหรือช่วงอันนั้นก็สิคนหลายอยู่ล่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาดอกไม้สีขาว นะครับเดี๋ยวเราจะหยอด บนตู้บริจาคเลยนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยว เข้าไปบรรยากาศด้านในนะครับผม มีนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะที่มาพร้อมแบทนะครับ นี่ครับโอ้โห ใหญ่แฮงนะครับ ที่ว่าเป็นพระปางนาคปกแบบ อ่าสมัยก่อนนะครับ โอ้เย็นมากเลยทุกคน นี่เนาะเย็นมากเลยนะครับ โอ้สวยงาม นี่นะครับขึ้นมาเฮาก็สิ มีหม่องให้บูชานะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจุดธูปเทียนก่อนนะครับ
แผ่นทองติดไหนก็ได้แม่นบ่
น่าจะได้น่าจะได้ไม่เป็นไรไปเลย
มันมีสองอัน
เนี่ยเดี๋ยวเราสิปิดแผ่นทองกันทุกคนมาเนี่ยมันจะมีป้าย ให้เราอ่านเนาะทุกคนสำหรับคนที่มาเยี่ยมชมสถานที่นะครับ สุวรรณะแปลว่าทองคำคูหาแปลว่าถ้ำนะครับ หรือเอามารวมกันนะครับสุวรรณคูหาแปลว่าถ้ำทองคำ หรือถ้ำ ที่เป็นทองคำนะครับนี่เป็นชื่ออำเภอเพิ่นนะครับ สุวรรณคูหาเนาะทุกคนเป็นทาง ชึบ โอ้โหก็คือ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับทุกคน เป็นชื่อว่าพระชัยเชษฐา นะครับเป็นพระปางนาคปกโบราณนะครับทุกคน เป็นชื่อเดียวกันกับ เจ้าเมืองเวียงจันทน์เนาะเพิ่นอาจสิเป็นคนสั่ง พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผม นี่นะครับทุกคนตรงนี้เป็นธงธรรมนะครับขนาดใหญ่เลยทุกคนเบิ่ง นี่เนาะทุกคน นี่นะครับ อาจจะเป็นด้วย พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้เนาะทุกคนเนาะ เป็นรับรู้นะครับฝากออกมานะครับทุกคน นี่ อันนี้ประเทศเป็นเหมือน ทุกคนมันเป็นเหมือนบ่ออะไรสักอย่างนะครับ นี่เนาะทุกคน ที่อยู่วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับอ๋อตรงนี้เป็นมันทางเดินเข้าไปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอเดินขึ้นไปเบื้องตรงนี้ก่อนเนาะ โอ้นี่นะครับทางตรงนี้นะที่เดินเข้าไปได้นะครับ แต่ว่ามันมืดเนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดีกว่านะครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวห้องสิ เดินลงไปข้างหน้าดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนเจดีย์อะไรสักอย่างครับเต็มเลยนะครับทุกคน เจดีย์แบบ เก่าๆนะครับทุกคน นี่ครับ นี่เนาะ เต็มเลยนะครับเป็นพระพุทธรูปแบบเก่าๆนะครับผม จุ๊บ นี่นะครับ เก่ามากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับส่วนมากจะเป็นแบบ พระเก่าๆนะครับ นี่นะครับ โอ้งามอยู่งามแบบเก่าแก่เด็ด ไหนก่อนนะ
ทางนี้น้องบอกใช่ไหมลูก
ไปทางไหนก่อน
มันเสื้อมัคคุเทศก์รถ
ไปทางนี้ อ่ะตอนนี้เขา
ทางนั้นมีแต่น้ำน้องว่า
แต่ว่างามอยู่เด้ออยากไปอยู่ทางนั้น
แต่ว่ากุหลาบนี่คงไม่มีเจ้าของ
ตอนนี้เขาได้ไก่นะครับไก่เด็กน้อยสองคน
มัคคุเทศก์กู
นี่เนาะ
บ่มีโทรศัพท์ถ่ายหยังเลยตอนนี้แบตชัตดาวน์แล้ว
เงียบดีเนาะ เต็มไปด้วยผาหินทุกคนมึง นี่นะครับ ทางนี้เป็นแต่ยางง่ายกว่าบ้าง
โอ้ยเอาหอมไทยมาเลย
อ๋ออันนี้คือคือคือเป็นถ้ำแต่ละจุดเลยแม่นบ่นี่ที่มีป้ายบอกจังซี่
มันจะได้มันพอนซื้อซื้อ
อ๋อนี่นี่มันมันเป็นเหมือนปากถ้ำแต่ละถ้ำแปลว่าเขาเดินอ้อมไปนี่ก็จะมีถ้ำเรื่อยๆถ้ำเรื่อยๆ ตรงนี้เดินขึ้นไปได้คือนั่นว่าอีหลี เนี่ยนะครับทุกคน อ๋อ ทุกคนเบิ่งตรงนี้ครับ สวยแฮงทุกคนเบิ่ง นี่นะครับ ตรงนี้เดินน่าจะขึ้นมาทะลุตรงนี้ซินะครับถ้ำโพธิสัตว์นี่เลย นี่นะครับโอ้โหทุกคนเบิ่ง ความคลาสสิกนะครับ นี่นะครับตรงนี้มี ถ้ำอีกแล้วทุกคน น่าจะเป็นถ้ำรอบๆภูเขาหินลูกนี้นะครับผม นี่นะครับทุกคนเบิ่ง
ใหญ่มาก ถ้าได้จะถามแล้วนี่ถึงสิบยัง
ประมาณสิบแล้วมั้ง
อันนี้ถ้ำตะแคงดูสิโคตรจิ๋ว
ไหน
นี่
โอ้นี่เหรอ นี่ทุกคนอีกถ้ำหนึ่ง ถ้ำตะแคง โหแคบมากทุกคนมึง นี่นะครับ โหต้องพร้อมเติบเลยที่เข้าได้ทุกคน นี่นะครับมีประกายเพชร
ใหญ่มากอันนี้พัดอันนั้นบ่นั่น
พักกันขา
ไม่ใช่
สมปล่อย
โอ้เห็นปากถ้ำแล้วทุกคนมึงดูเพิ่น
แม่อันนี้ติลูก
นี่นะครับเห็นแล้วสมกับเพิ่นพามาอยู่ทุกคน ระหว่างทางก็จะมีถ้ำอีกแล้วนี่
ไม่รู้ว่าน้องตอบว่าอะไรไม่ได้ยิน
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นถ้ำโหไปจิกล้าเข้าไปทุกคนมึง แคบมาก อ๋อตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่เลยครับ
จริงเหรอ อันนี้แอร์ อันท่านใหญ่อีกไกลไหมคะลูก
ไกลมั้งเออเออไกล
เราไม่ต้องไปหรอกถ้างั้นนะคุณตาจะเหนื่อยแล้วมันไกลอืมกว่าเราจะกลับอีกลูกไปเรากลับเอาถ้ำแอร์
เนาะ เพื่อเราจะกลับ อันนี้คือทำแอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวขับขับไปซ่องให้
กลับไปเบิ่งด้วยแบบ
อืม
อุ้ยเย็นนี่หรือวะ เอ้ยเย็นนี่หรือเธอ
ถามดูดอกอีหยัง อาบอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือทำเย็นนะครับทุกคน
ไม่เห็น
เย็นนี่หรือ
เห็นหูอยู่อ่ะเห็น
นี่คือทำเย็นนะครับ แต่ว่ามันบ่มีไฟนอนบ่น่าเข้าไปนะ
เต็มแบบนี้คืองามแท้
ถ้ำทางขึ้นสวย
เปล่า
มันก็ได้ โอ้แต่เย็นนี่ลีล่ะทำเย็นนี่ลีเนาะ นี่ครับ อืม แต่ว่าแต่ว่าต้อง
บ้านหาวนอน
ต้องมีไฟเนาะมันจะค่อยเดินได้ ไปเดี๋ยวห้องออกไปดีกว่า รู้สึกเดินเข้ามาลึกแล้วนะครับ
ครับป้อนกันเลยนี่ล่ะ
ไปเข้ากลับทางเก่าลูกปะ
เนี่ยก็เดินกลับทางเดิมเลย
เธอมาดูว่านหาวนอน
แบบใด
เนี่ย นี่มันชื่อว่านหาวนอนเนี่ย เต็มเลยไหม
นี่เหรอ
อืม
เอา จะมาดอกไม้ปลอมเป็นจะถิ่มไว้
อืมแถวนั้นก็ใช่เต็มหมดเลย
หมดตัวมาดูวันมาจน
ว่านหาวนอนโอ้เป็นว่านดอกไม้สวยมากเลยนะครับทุกคน
ประจำอยู่ เล่น
นี่เนาะอยู่ที่
ปอได้แล้ว
วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ
ปอสี่
นี่เป็นดอกไม้ป่านะครับ
ปอสามนะที่แต่คนสวย
โอ้สวยสวยสวย
ใช่
แค่บ่เห็น
ใช่คะแนนไว้
มัคคุเทศก์ก็หายตัวได้เนาะ
ๆเล่นนี่จากนักท่องเที่ยวเลย
ไปใส่แล้วมัคคุเทศก์
พูดนะ เห็นทหารแบบแบบป้าดนี่ได้หมากที่เขาเอาไปกินกับบักเมียง
เออนี่แหละนี่คือ
บักเดียวเตะ
บักเดีย
โอ้โห
อืมอันซีนอยู่ทุกคนอันซีนอยู่นะครับเป็นเส้นทางให้เขาเดินนะครับ เลาะไปตามหน้าผาเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็จะมีถ้ำนะครับตลอดทางเลยนะครับบุ้งว่าซื้อถ้ำอย่างเนี้ยเยอะมากนะครับ
ที่ทำนี่จริง
ทุกคน จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาเนาะ จังหวัดหนองบัวลำภู อันนี้ทำเน้นอาจจะเป็นต้องเป็นเน้นแล้วมั้งเข้าได้ น้อยแห้งทุกคนเบิ่งนี่ทางเขานะครับ ตรงนี้สามารถขึ้นไปได้เลยทุกคนมั้ง
มันคงหูจักหน่อยเข้าไปได้ถามก่อน
นี่
ดื่มขวดน้ำ
มาหลอกเข้าเรียนเนาะ
เป็นว่าสิถือเลขตอน
ตรงนี้ทะลุตรงหันแม่นบ่เท่านี้เข้าตรงนี้เด้อ
แมนบ่แบด
แม่นแม่นน้องน้องกระโดดมาตรงนี้แหละเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวฮะ
ขวดน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวฮะ ตรงนี้คือแบบ เป็นโพรงนะครับยาวๆนะครับทุกคน นี่นะครับเป็นทางแบบ ทะลุกันได้นะครับกับอีก ทำฟังนี่เนาะ โอ้ตรงนี้ทำไม่ยังนี่ ชึบ นี่นะครับ สามารถเดินมาทะลุ ทำตรงนี้ได้นะครับ โอ้ข้างบนน่าจะ เสียงค้างคาวนะครับเยอะเลย โอ้ข้างในก็จะเป็น กินแบบ ขี้ค้างคาวนะทุกคน กินแห้งมากเลยนะครับ นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเขาสิไปเบิ้งฟังคุณนะครับมันเป็นเหมือนสระอะไรสักอย่างนะฟังคุณ
เขาไปขึ้นรถฟังกันเลย
ไปเดี๋ยวขึ้นรถกันครับทุกคน
ผัวเมียคุณเขาว่าเสียงโศกเขาอยู่บ้านผี
มาเห็นมองนี่ทุกคน
แต่งนะ
เนี่ยเป็นวิวแบบ คือเมืองจีนไหม
เธอเป็นตะลอยกระทงสวยมาก
ใช่ เป็นจัดนั่นจัดนี่ดีไหมทุกคนเบิ่งเป็น
จะพ่อมึงไม่ได้เลยนี่
เป็นเหมือนหนองน้ำเล็กๆนะครับเราเป็น นาผาที่เป็นนาผาหินนะทุกคน
มันจะจะส่งถึง
เนี่ยเป็นภาพที่
ร้านลอยกระทงเหรอ
เออท่านไว้
เป็นภาพที่สวยนะ
แต่ว่าท่านมั่ง
ภาพที่สวยนะครับฟังนู่นถ้าแม่นเจดีย์แล้วของสีงามทุกคนมึง นี่นะครับ
สะพานนั่นคือจะบ่เป็นอย่างมัน
ไปเราเดินเดินไปได้อยู่เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ก็ได้
เป็นไปส้ม
หรือที่เดินสะพานไม้
ไม่ไม่
<laughs> หรือจะไป
ให้คิดเขียนไปเดิน
ไม่
หรือจะไปสะพานไม้
แต่อันนั้นกับว่ากล้าเสี่ยง
ดีไซน์ได้ค่ะ
ตรงหันเป็นเหมือนมีน้ำผุดทุกคนมึงดูนะ
น้ำขุดเหรอ
เป็นเหมือนมีน้ำไหลลงมาจากหน้าผานะครับ
โอ้คือความที่ต้องหามาเห็นสิ
นี่นะทุกคนมึง
มันเป็น
เนี่ย
นี่จะอ่อน
มันเป็นดีไซน์แต่ก็มันก็น่ากลัวเนาะ
ได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลาเลยนะครับ
หักเลยด้วย
<laughs> ก็เพราะเอาเนี่ยมาค้ำไว้
มุมนี้สวยนะดู เนาะ มองไปอย่างงี้ไหม
ได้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 
นี่นะครับ จริงๆว่าสิพากันมาสถานนี้นะครับทุกคน
มันห่าวหมดแล้ว
บ่แน่ใจว่าเป็นดีไซน์ของเพิ่นหรือว่าจังใดเนาะ
มอมันเป็นอีหลีห่าง
มันเป็น มันหักแล้วมันอิน
อืม บรรยากาศคือเมืองจีนนี่เลยแหละสัมภาษณ์เพิ่นมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นสะพานนะครับสะพานที่ อ่าข้ามไปบึงเนาะทุกคนแล้วตรงกลางเป็นเหมือนเกาะนะครับทุกคน เป็นเกาะ เกาะเล็กๆนะครับแล้วเพิ่นก็ได้สร้างเป็น อ่าองค์เจ้าแม่กวนอิมเนาะพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับอยู่ตรงกลาง โอ้ สวยสวยสวย เนี่ยทุกคนเบิ่ง เป็นภาพที่ น้ำนะครับแล้วก็ตัดกันกับผาหินแล้วมีเสียง ของน้ำตกนะครับตลอดเวลาเลยนะครับ นะครับฟังพุ่นจะเป็นวัดที่เราไปมานะทุกคน นู่นนะครับผม ตอนนี้เป็น พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ให้ยืนไว้นี่ก็ได้มั้ง เนาะไม่เป็นไร ยกมือใส่กับพอละ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับคลิปหน้านะครับแบทสิบไซนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับไปแล้วครับมึงดูโคตรสวยเลยทุกคน ครับ วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ